สวัสดีค่ะ เดนิส เจลีลชาค่ะ ตอนนี้ก็ผลงานที่กำลัง on air อยู่ก็คือละครเรื่องอีบัวกับไอขวัญค่ะ เล่นกับพี่เพื่อนคณินค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นอีบัวสิคะ ตอนแรกมันมาพร้อมกับความตื่นเต้นแล้วก็ความกดดันก่อน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราเป็นบทนำด้วยใช่ค่ะก็แต่ว่าสนุกดีค่ะสนุกดีแล้วยิ่งละครออกมากระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีมากๆด้วยดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยก็ดีใจค่ะ ยายบัวเนี่ยนะเขาจะเป็นคนที่คือด้วยความเรื่องมันเป็นพีเรียดเนาะมันย้อนกลับไปเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วแบบเขาจะมีความเป็นผู้หญิงไทยที่เรียบร้อยประมาณหนึ่งแล้วก็มีความมั่นใจพูดน้อยต่อยหนักอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบว่าเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ <laughs> หนูเหรอ <laughs> หนูก็ อาจจะมีบางครั้งที่ปากไม่ตรงกับใจเหมือนกับเขาบ้างแต่ว่าจริงๆเราแอบเป็นคนพูดตรงๆเหมือนกันอยู่ อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเรามีเจนแกปประมาณหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเราอยู่คนละเจนแต่ว่าพอเราได้ทำงานร่วมกันจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเหมือนพี่เพื่อนเองเขาก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะถึงแบบทุกคนจะมองว่าเขาดูโตมากๆด้วยลุคของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันในกองอ่ะเขาก็โอเคน่ารักดีค่ะ เราเป็นเด็ก Gen Z เนาะเราก็จะมีความแบบว่ามีศัพท์ที่กระเทยมีความแบบอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีบางครั้งที่เขาพยายามพูดคำแบบที่เราไม่คิดว่าเขาจะพูดอะเหมือนพอตัดแปะหน้าเขาแล้วพูดคำนั้นอะมันแบบมันขนลุกอะ <laughs> อย่างเช่นแบบว่าชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดคุณน้านี่ก็แบบพี่เพื่อนเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนมีความพยายามที่จะฝึกคำพูดอะไรใหม่ๆเพื่อมาคุยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พูดกับเขาอยู่แบบว่าเป็นตัวเองกันดีแล้ว <laughs> ยากอ่ะบทคนอื่นดูแบบว่า ถ้าเราเอาสายแบบฮาฮาตลกไปเลยหนูว่าต้องเป็นบทของพี่ผักไผ่ก็คือที่เล่นเป็นสร้อยที่เขาแบบเป็นตัวจี๊ดที่เขาจะมาคอยแย่งขวัญอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าบทเขามันตลกดีแบบเล่นอะไรได้เยอะมาก เขาจะมีความแบบว่าเดินมาแล้วก็พูดว่าพี่ขวัญพี่ขวัญของสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาน่ารักดี
พี่ขวัญของฉันน่ารักที่สุดเลย
ข้าบอกแล้วไงว่าเองไม่ใช่ผัวข้าที่แต่งงานกันเนี่ยก็แค่หลอกชาวบ้านเฉยๆคิดจริงอะไรในเมื่อข้าไม่เคยคิดจะรักคนอย่างเอง
แล้วถ้าข้าคิดจริงล่ะ
เป็นคำถามที่ทุกคนถามเรามาตลอด <laughs> ก็ จะบอกว่าก็ต้องดูก่อน เพราะว่าจริงๆทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เขามีเหตุผลที่เขาไม่เปิดใจให้ขวัญง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ ตัวละครเขามีเหตุผล เพราะว่าตอนเด็กเขามีเรื่องราวกันเยอะมากจริงๆ กว่าตัวละครมันจะเปิดใจได้มันก็ไม่ง่ายนะทุกคนอะไรเงี้ย เหมือนจะชอบมีคอมเมนต์มาเมนว่าแบบถ้าพี่ไม่เอาหนูขอนะคะอะไรอย่างเงี้ย ของใครคะหนู ของฉันต่างหาก ฉากที่ชอบจริงๆหนูชอบมูดเวลาที่เขาเข้าซีนแบบน่ารักน่ารักกันนะหมายถึงว่าไม่ใช่แค่กับขวัญแต่ว่ากับคนอื่นด้วยเพราะว่าบัวเนี่ยแอบเป็น feel แบบ ยิ้มยากอะ ถ้าทุกคนดูในเรื่องจะรู้สึกว่ามันน้อยมากๆที่เขาจะยิ้มอะค่ะกับเรื่องอะไรสักอย่างก็เลยรู้สึกว่าเวลามีซีนน่ารักน่ารักอย่างเช่นซีนลอยกระทงที่แบบเพิ่งผ่านไปหนูว่ามัน feel good ดีอะเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่ยิ้มยาก ห้ามพลาดฉากนี้นะ ยากจัง <laughs> เอาแบบ ด้วยความที่เรื่องราวอ่ะมันยากมากกว่าจะไปถึงจุดที่ บัวกับขวัญเขารักกันได้คู่กันจริงๆเพราะว่ามีอุปสรรคเข้ามาก็คือวกุลที่เป็นเพื่อนของขวัญใช่ไหมคะก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะห้ามพลาดในช่วงที่เขาจะทำยังไงให้เขาได้ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะเพราะว่าสองคนนี้คือปากหนักทั้งคู่ไม่มีใครยอมคุยกันไม่ยอมเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้เราดูว่าจะมีโอกาสได้คุยกันไหมหรือจริงๆมันอาจจะจบแบบ เอ๊ะอะไรอย่างนี้ ฟังนะลูก <laughs> อยากจะบอกว่า ช่วยพูดอะไรสักอย่างหน่อยคือคิดอะไรก็บอกเขาไปเลยคือพูดบ้างถ้าเราไม่พูดเขาก็ไม่รู้นะคะ ลูก <laughs> มาละเห็นปะ อย่าซื่อบื้อบางที <laughs> ก็แบบชัดเจนนิดนึงแล้วก็หนูว่าจริงๆเขาก็ชัดเจนตลอดแหละแต่ว่าพอมันมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเข้ามามันทำให้บัวเขารู้สึกว่าขวัญไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ หนักมากหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ น่าจะเหนื่อยที่สุดตั้งแต่แบบว่าลืมตามาบนโลกใบนี้ <laughs> ใช่เพราะว่าเป็นช่วงที่ทำหลายอย่างพร้อมกันมากๆมันเหมือนเราแบกรับอะไรมากเกินไปอะค่ะเหมือนแบบว่าทั้งถ่ายธี่หยดเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าเราถ่ายทั้งซีนแบบ กลางคืนทั้งคืนเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายละครอีกเรื่องนึงแล้วก็ถ่ายอีบัวกับไอ้ขวัญด้วยโปรโมทละครเรื่องที่กำลัง on ตอนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราดูแบบทำหลายอย่างไปหมดเลยแต่ว่า เหนื่อยแต่สนุกค่ะก็สนุกดีรู้สึกว่าได้ทำอะไรเยอะไม่ได้อยู่เฉยๆแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยช่วงแรกๆในกองก็ จะไม่ค่อยคุยกับใครเลยแทบจะแบบนอนตลอดเวลาไม่ค่อยแบบว่าสุงสิงกับใครอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเรามีเวลามากขึ้น ก็โอเคนะหนูว่าการ balance สำคัญมากค่ะ หนูคิดว่าหนูเป็นคนประเภทแบบนั้นละค่ะที่ร้องไห้เพราะว่าเหนื่อย <laughs> รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยได้ดีที่สุดสำหรับตัวเองการร้องไห้ออกมาเป็นสิ่งที่ช่วยฮีลตัวเองที่สุดแล้วสำหรับหนู เราแบบ เหมือนจะต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้างอะเหมือนช่วงนั้นเราก็เหนื่อยมากๆเหมือนบางทีเราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบ ที่ทำอยู่มัน สนุกแล้วใช่ไหมมีความสุขดีแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็มารู้ว่าอ๋อแค่เหนื่อยเฉยๆแต่จริงๆเรารักงานนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ทำไมเราถึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้ไงอะไรเงี้ย แค่ได้ทำสิ่งที่รักก็รู้สึกว่า happy แล้ว พอได้ยินว่าหลายคนชอบในการแสดงเรามันฟินมากนะในฐานะนักแสดงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะเวลามีคนมาชื่นชมการแสดงของเราพอเราทำได้สำเร็จแล้วแล้วเราได้เห็นผลงานตัวเองก็ฟินอะ ไอดอลเหรอ หนูรู้สึกว่าหนูชอบการแสดงของพี่ย่ามากๆเหมือนกันค่ะ เป็นอีกคนที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กดีกว่า เป็นคนที่เราดูเขาบ่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เล่นน้อยแต่ได้มาก ความเป็นเขามันพิเศษเวลาตัวของยาย่าไป mix กับตัวละคร มันมีความลงตัวอะไรบางอย่างที่มันดูกลมกล่อมดีอะค่ะพี่ย่าเขาเป็นคนที่เล่นเล่นน้อยแต่ว่าดูน่ารักมากๆเลยยิ่งตัวละครที่น่ารักน่ารักอะมันเหมาะกับเขามากก็เลยแบบเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากจริงๆ เชื่อป่ะว่าตั้งแต่หนูเล่นกับพี่แบร์มารู้จักกันมาแบบจะ3 ปีแล้วอะหนูไม่เคยคุยกับพี่ย่าแม้แต่คำเดียวถ่ายรูปด้วยกันยังไม่เคยเลยค่ะ เพราะว่าหนูเกรงใจ <laughs> หนูเขิน บอกว่าเก่งมากเลยค่ะหนูชอบพี่มาก เออ <laughs> อยากบอกอะไรพี่แม่เหรออยากบอกว่าไม่เห็นพาพี่ย่ามาเจอบ้างเลย <laughs> ซึ่งหนูเป็นใครไม่รู้เขาจะพามาทำไมไม่รู้แต่ว่าอยากเจอนะคะ
มึงคิดเหรอว่าจะหนีกูพ้นกูมาแล้วนะ
ก็พูดถึงเรื่องธี่หยด3นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายทำกันอยู่แล้วค่ะ ก็ภาคนี้ ยังดึงความหลอนและความมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าถ้าเท่าที่อ่านบทนะ น่ากลัวมาก ได้อีกอยู่ มันจะมีความ สยดสยองบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากภาคแรกกับภาค2มันอาจจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ตัวหยาดเองก็ได้ทำอะไรที่ชีวิตนี้เดนิสยังไม่เคยทำมาก่อน แต่หยาดได้ทำแล้ว และยังไม่ถึงเวลาที่เดนิสต้องทำ <laughs> คือทุกวันนี้พี่ยักษ์แทบจะเหมือนเขาเรียกอะไรบริษัทแบบกำจัดผีป่ะ <laughs> คือเขาโหดมากจริงๆก็รู้สึกว่าเออสู้ๆนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะแบบคือ ด้วยความที่เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงยังต้องทำต่อเพราะว่าคือผีมันไม่หยุดไง ด้วยความที่ภาค3ผีมันยังได้อีกพี่ยักษ์ก็ยังต้องได้อีกค่ะ <laughs> ก็มาดูกันว่าภาค3เราจะช่วยเขาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่ช่วย <laughs> หนูก็สงสัยเองเหมือนกันว่าทำอะไรหน่อยเร็ว <laughs> ก็นอกจากละครเรื่องอีบัวกับไอขวัญแล้วก็ธี่หยด3นะคะเราก็กำลังจะมีละครอีกเรื่องนึงที่จะ on air แล้วในปีนี้ก็คือเรื่องผู้บ่าวสุดไส้กับอีหลาขาซิ่งค่ะเรื่องนี้นะคะก็ตามชื่อก็เป็นละครอีสานเนาะเป็นละครแบบม่วนๆเล่นกับพี่สมิธค่ะก็ในเรื่องค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวเองสูงมากในเรื่องหนูรับบทเป็นแหลม
แหลม
ตามชื่อเลยคือแหลม มาเป็นคนแบบสุดทุกทางอะคือแบบว่าสวดลวดสวดลวดสวดลวดนะแม่แบบ <laughs> คนแบบมันแบบมันเป็นคนแบบ เป็นผีบ้า <laughs> ก็อยากสิบอกเด้อว่าเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดให้มันดีๆแหน่โอ้ยอย่าสวดลวดหลายจะบอกงี้ <laughs> ก็เป็นสิ่งที่พูดอยู่บ่อยๆว่าทุกคนพิเศษมากสำหรับหนูรู้สึกว่าเป็นกลุ่มคนที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนแต่ว่าเขามาชื่นชอบเรา ในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอบคุณมากๆทุกคนเป็นเครื่องฮีลใจเราที่ดีมากทุกครั้งที่เจอกันหรือแม้แต่ในโลกออนไลน์เองที่เขาคอย support เราตลอดก็ดีใจมากๆก็หวังว่าจะคอยติดตามผลงานกันต่อไปแล้วก็หวังว่าหนูจะสามารถมอบความสุขให้ทุกคนได้เหมือนกับที่ทุกคนให้หนูค่ะ ก็ฝากผลงานของหนูไว้กับทุกคนด้วยนะคะ ในเรื่องแรกเลยก็คือละครเรื่องอีบัวกับไอขวัญค่ะ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าท้องทุ่งบางกะปิมีความแบบชาวบ้านบ้านๆแบบน่ารักมากๆ feel good สุดๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องเลยก็คือผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งค่ะ อันนี้คือมีความม่วนมากคือถ้าทุกคนดูจะได้อรรถรสแบบเต็มที่เลยค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สิ้นปีเดือนตุลานะคะ ก็จะ on ก็คือภาพยนตร์เรื่องธี่หยด3ค่ะ มาติดตามความหลอนแล้วก็ความน่ากลัวกันต่อว่าจะไป เลเวลไหนค่ะ และนี่คือ The Next Friend ของเดนิสค่ะ เม้าท์มอย จอย จอย ฟีลเฟรนด์